สมาชิกในบ้านมีจำนวนหลายคนต้องแบ่งห้องนอนกันใช้ต้องแย่งห้องน้ำกันใช้ ปัญหานี้จะหมดไปทุกคนมาดูบ้านหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์เฮ้าส์2ชั้นอยู่ในหมู่บ้านศรีสุชาติแกรนด์วิวนะคะ ซึ่งหลังนี้มีพื้นที่อยู่ที่ 27 ตารางวานะคะ มาพร้อมกับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำสามารถจอดรถในบ้านได้ 1 คันนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยและโซนตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนของบริเวณห้องรับแขกนั่นเองค่ะทุกคนตัวบ้านเนี่ยคือลึกมากๆนะคะ พื้นที่ชั้นล่างนี่คือสามารถใช้งานได้เยอะเลยมีห้องน้ำ1ห้องและในส่วนของครัวนะคะ กุ้งต้องบอกเลยว่าครัวห้องนี้นะคะ ใหญ่มากๆค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ครบไม่ว่าจะเป็นเตาหรือฮูดดูดควันนะคะ เราติดตั้งมาให้ครบหมดเลยค่ะ และเดี๋ยวขึ้นไปดูในส่วนของชั้น 2 กันนะคะ ชั้น 2 ไปด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เราไปดูในส่วนห้องนอนเล็กนะคะ ซึ่งห้องนอนเล็กตรงนี้ก็อยู่โซนบริเวณหลังบ้าน สามารถวางเตียงไซส์ 5 ฟุตได้ทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความสว่าง แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้ให้ 1 ห้องนะคะ สามารถอาบน้ำได้ห้องน้ำกว้างมาก และห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ทุกคนมีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องน้ำก็คือใหญ่แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยนะคะ วางเตียงไซส์ 6 ฟุต ยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะและมาพร้อมกับระเบียงสามารถมองเห็นวิวตรงนี้ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักทายกุ้งเข้ามาได้ ต้องบอกว่า location เขาดีมากค่ะคุณผู้ชม เดินออกมานิดเดียวนะคะ จากหน้าปากซอย เราก็จะเจอกับเซเว่นเจอกับร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายไปเลยค่ะ